สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ผายผูกแขนหรือยัง อันนี้สิมาดำแท้นี่
บ้า สีเขียว
บ่
ใส่กับไผ
บ่มีแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง หากะมาแต่คือหมอค่ำพี่น้องเอ้ย ไปอัน มื้อนี้วันที่ 23 พี่น้อง
หัวหน้าบ่าวบอย
เคยให้เพิ่นทุกปีหั่นแหละพี่น้อง เค้กก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วกะสิผูกแขนให้ ถ้ามื้อแลงบ่ได้ โอ้ย บ่ได้ถ้ามื้อแลงพี่น้อง ไป มีเสียกับไผ อยู่กับไผได้เฒ่า
ในครัว
ไปเบิ่งหน้าเค้กพี่น้อง
นกนะ นกมันอยู่ในกำแพงเนี่ย อ้าว สองตัวพุ้น นี่น่ะ เห็นอยู่ นี่บินไปแล้ว
จะไปไส
ในกระบังนี่
อยากไปเล่นบ่
ในรางเต่านั่น เห็นบ่ โอ้ นะ สองอันพุ้น เออ ข้างทางนี้นะ
อาหาอีซาอีอาเออ เออ เออ เออ
โอ้ย สองสี่ตา
หายังก็บ่เห็น
ไปดิ บ่ ปะลุง
มาสั่งเขียนใช่พี่น้อง หัวหน้าหรือว่าบ่าวบอยเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้ทุกปี ปีนี้ก็ต้องทำอีกพี่น้องเอ้ย ถึงสิมีบ่มีหยังหลายก็ให้เค้กแล้วก็ผายผูกแขนผูกให้เส้นหนึ่งเนาะพี่น้อง
ไผบ้านเนี่ยบ้า
อ่ะ ตัวย่อเด้อ ตัวผู้มีผู้ถือกล้อง เต็มบ่มีผู้ถือกล้องให้
เปิดได้บ่
โอ้ย เฮ็ดแฮงหลาย มันแฮงสิเจือน มันแฮงกะฮ้อนนะ ค่อยๆ แน่ ยุก ยุกเดี๋ยวนี้ อยากกินเค้ก
อยากกินนำเฒ่าฮิต
เค้กก่อนมาใส่
อยากกินนำเฒ่าฮิตโลด คันอยาก ตกหลุดมือกูเลยก็แห้งเนาะ
ตกหลุดมือกะเสียชีวิตบ่
โอ้ย ถ้าตกอลีน่ะสิได้ผิดกันอยู่มื้อนี้
บ่ทันเถิง ว่าบ่ทันเถิง ว่าบ่ทันหยุด บ่ทันสุด ให้เพิ่นให้คนนั้นกะโหลกกะลานมาบายเค้ก เอาเฮ้ย มาจับให้นะ สิใต้เทียน
บ่มีส่วนร่วม
มันจะส่งกระจับก็บ่ได้ คือเดี๋ยวตีคนนะ
จับตีได้นี่มันก็ตีกันเว้ย ยังลูก
ลูกเพิ่นว่าอยากมีส่วนร่วมบัดนี้ อ้าว แม่เพิ่นว่าบ่มีส่วนร่วม
ก็บ่มี ลูกก็อยากมี
อืม
แม่ก็บ่มี
ทำไมเค้กบักห้ำได้
เฮาก็
เค้กห้ำ
Happy birthday บักยู แล้วก็เป่าโลด เฮาก็ได้ ต้องหลายความ ไม่ใช่เฮ้ย ไปนั่งหัวโปกหัวโลกเลย เฮ้ย เฮ้ย มาพี้ พี้ ใส่ เอาแบบนี้ ให้โตน่ะอยู่นี่ เตสิไปชวนเพิ่นมาพี้ เออ โตน่ะอยู่นี่
นั่นน่ะบ่
เออ เออ โตน่ะอยู่นี่
ย่างมาเบิ่งนี่เฮานี่
เออ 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 เตสิว่าจั่งซี้ เออ โตน่ะอยู่นี่ ป๊าดโถ ครั้งแรกที่ได้มาเห็น อีหยังอันนี้ คูน้ำคูใน คูใส่กบใส่ไก่ ไหลเลอะไหลเหลือดพี่น้องป้องปาย ตาย กูตาย อุ้ย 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 ชุบไปแนวนี้อะนะ
มาซื้อเห็ดพี่น้องมา เอ้า มึงดู มึงโน่สิปล่อยปลากูออกแล้วมึงดู
นั่นแหละ ยังหาไปเหยียบแล้วเจือนว่าซั่น ปลูกหยังกันได้เนี่ย
สิปลูกหยัง เปิดน้ำออก น้ำมันดำ
ไปเบิ่งอันนี้ให้แน่ ไป ไปเบิ่งอันนี้ให้แน่วะ
เดี๋ยวกูเก็บให้ก่อน อีหยัง มันนั่งเซ็งอยู่นี่
เป็นปีศาจ
มื้อแลงนะ
หืม เจ้าบ่ได้จัดเตะ
บ่ บ่มีงบ
สอดบ่
บ่ได้สอด บ่มีงบ งบจ้ะ ยังส่วน
<laughs>
โอ้ย กูก็เลยว่าอีสาน
เบอร์เดย์แลนด์ว่าใส่ ทางนี้ก็ตกใจ
โอ้ย หนาวเอ้ย ไก่มันเอิ้นกูหยัง
เฮ้ย มันคือมันอันนี้บ่ได้
ไก่มันหนาวบ้าง แล้วพอจังเรียกลิ้นรวบๆ อยู่นี่นั่น
อยากกินเลยเนี่ย เพ้นเลย เออ
ยิบเป่า ยิบเป่า
เอาเฮ้ย มา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดพ่อเฒ่า
จ้า อยู่ดีมีแฮง
ร่ำรวย ร่ำรวย ลมสิไป ลมสิเป่าไปก่อนเลย เออ
เฮ็ดให้มึงอยากมึงใจป่าดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงนะเฮ้ย
เฮ็ดต่ออายุให้ ให้อยู่ดีมีแฮง
อ้าว ผูกแขนให้
เอามาจับกล้องให้แน่ มีประโยชน์แน่ ยืนอยู่มา
บ่ได้
สตรอเบอรี่ก็แซ่บเพราะว่า
แซ่บบ่
ว่าตัวเขาเอาเห็ดใส่น่ะแซ่บเลยเฮ้ย
เอาใส่ในรถเนาะเนาะบ่ต้องใส่เงินเนาะไปบ่แค่เนาะเอาใส่ในรถ นี่ อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืนเอา อันอย่าจุ่มเป็นไรเดอร์
สาธุ
อย่าหาด่า
ขอบใจนะสู้ขอให้สู้เฮงๆปังๆคือกัน
สาธุ เอาให้อยู่ดีไม่แห้งมันยืนมันยืน เอา
เนาะมากินเค้กกันเนาะ
เอา
เท่าไหร่นี่
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าขาวดีกว่าขาวเด้อบ่เฒ่าเอ้ยขวัญมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านให้อายุหมันควรยืนเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานอย่าจมอย่าด่าเป็นหลายมีเหตุผลแน่ไม่แต่อยากด่าก็อยากป้อย ให้
เอาตกลง
นี่จะอยากด่าก็อยาก
ฮอดบ้านของมึงแหละมันบ่นี่เออ
ร้อน
ฮอดบ้านมึงมึงก็เอา
ต่ออายุหายห่างให้มีให้อยู่ดีไม่แห้งให้หมันให้ยืนน้ำลูกน้ำหลาน
สาธุ
กินเด้อ
กินเค้กก็จะสู
พี่กินเค้กกินเค้กนำกดกูมาอยู่เชื่อได้สะ ร้อยเหยียบ
พี่สิหายบ่ลาแต่ก็หายกูปีพี่น้องเอ้ยแต่ก็เห็นหายกูปีอยู่
ปีนี้นะตั้งใจแบบว่าบ่ได้จ้าพี่น้องแบบ
จนเปิดตาสุก
ตั้งตัวมาทานบ่กูคิดว่า กูบ่ได้ฮู้จักดี
เจ้าบ่ฮู้เลยเด้
กูคิดว่ามึงสิมาเอาอีหยังวะ
แต่ตะกี้นะส่วนกันน่ะหรือว่าอันเสียนไปอันสิแป้นขอประตูบ่นอนแล้วบ่บัดว่าเบิ่งผัดจักโมงว่าเพิ่นลุก6นาทีเฮ้ยลุกมา
มาของ
Happy birthday ตัวเองแหละเนี่ยโอ้ตื่นแล้วบ่ทันนะ เกี่ยวสิประหลาดอยู่หน้าเฮือนโพดความคิดนะ
ขอกินลูกขอน้ำสักกินเถอะฮิตไปไหม ขอกินขอกิน
ได้ไหม
สิไปใส่
ช็อกโกแลตได้นะฮัม
สาคร
ถูกบ่ถูก
เป็นอาจากอัน สาคร
จากเดคือจังหวัดอันน่ะ
สิมา4 โมงเพิ่นว่า ไปเฮาก็ลงเมื่อ
บ่ได้จัดพี่น้องเฮาบ่ได้จัดปกตินั่นแต่ละปีน่ะเนาะ แต่ละเมืองซื้อกุ้งซื้อ หมึกมากินกันแล้วครับ
เพิ่นก็ถามเลยสาครเขาบ่ได้เฮ็ดหยังว่าสิมีไผว่าเขาไปแตกหนี้เบิดแล้วว่ะ
เราก็อยู่หันชาวแซงบ่
ไม่เขาแม่ของเพลงเขาจะกินซัมเมอร์มา
มึงสักสิขึ้นมา บ่เอิ้นมึงก็สิขึ้นมา
เขาจะกินข้าวแสงยังวะเนาะ
เออมึงสามึง
จะลองวันเกิด
บอก
กินเอง
กินเองค่ะ แรง
พี่นานทั้งอังกฤษ
อืม
เราเรียกซัมเมอร์เขา
อืม
ขอบหลายๆสู้
พักกัน
ให้กูมาคนละแสนสุก ก็ขอให้สู้ได้ขึ้นไปคนละแสนบาท
สาธุ
พากันนั่นเคี้ยวแดดไปได้พี่น้องตอนนี้แดดแดด พากันไปเอาอยู่หาดแสงจันทร์
อันนี้ได้
ไปมาแล้วก็มาเลยนะ
สั่งไว้ตั้งแต่เช้านี่คน
บ่ได้รอคำรอมืดว่ะ
ไปแล้วก็โลดเนาะเป่าแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วโลด
อากาศน้อย
อันนี้ก็เลียลิ้นรวบๆอยู่ว่าถากิน
ภาษีหยา เค้กกินเค้กปากเค้กน้ำก้นกูจะเสียง
อันนี้
<laughs>
มันไม่แนวกิน
ไปลงมาอีดำมกเขียดอยู่ฮะ
อ้าว
อืม
โมเขียน
ไปละ ไป
Happy Birthday เจ้าของพี่น้อง36ละปีนี้นะ
อืม
36คือกัน
แป๊บเดียวผ่านไปผ่านมา
เองนะเดือน 3
วันเวลาผ่านไปแบบ ไวอเรียรอ
เดือน3เต็งกับ36
ว่า
วันเวลาผ่านไปไวอเรียรอพี่น้อง
เฒ่าไปอีกปี
แถวปี
เอาไปอีกปีปีหน้ากับ37แล้วเลยเฮานะ โหดโพสูเฒ่านะ
ครึ่งคนแล้วได้ค่ะ
ฮะ
37 37 8 9 4 4
<laughs> ว่าบ่ได้จิอยู่ตะกี้อยู่ว่าจักปีบ่
มึง40 ประกันข่าวแล้วป่ะเนี่ย
ถักหมดเลย
ความคิดก็สิเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม
จักสิเฮ็ดหยังเฮา40อ่ะ
อืม
เอาปาดฮะ
บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
อืม
มึงปาดให้ร้านกินเด้อมึงใช้มันกินนะกูจะลงเลย
ลอยไปหามีดมาแล้ว
มีกับจานลูก มึงเบิ่งลูกไก่มึงน่ะ เน่ามึงเอ้ย
หนาวมึง
ป้าขี้ไก่นวดบาดเต็มๆเฉพาะกินโซ้ยกินซุ่น
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคำอวยพรขอบคุณหลายๆเนาะ คืออย่างที่หูก็แหละปกติน่ะเต็มทุน
เออแม่นทุกปีนะ
แต่ปีนี้นะเฮาบ่ได้จัด
ถ้ามันใช้แดกวันหัวหน้าไปใช้กูเห็นมันนั่งกูสู่อยู่แถวสวนเนาะว่าซั่น
อีกายไปหนักสูงเลย
<laughs> บ่ได้ บ่ บ่ได้จัดวันโกวันเกิดมันสิจัดไปจังมันนั่งกูสู่อยู่สวนบ่
อ๋อ กู ว่าอันกูเข้าไปเป่งน้ำไปปล่อยน้ำออกจากคลอง แล้วก็เสียนเก็บเฮ็ดออกมา
เอามาลามีกับจานนะ
อืม ผู้ชอบกินก็โอ้ย
เร็วพาน้องลงน้ำล้างเด้อแม่จะลงก่อนเด้อ
ก่อนเท่าใดในสู่
ก็ละ200
ความตั้งใจนะบ่อยากจัด แบบ หนึ่งมาคือบ่อยากเข้าปากซองมื้อนี้หั้นเดะ มื้ออื่นเพิ่นสิได้เข้าอีกหั้นเดะ
อืม อืม
มื้ออื่นสิไปเอาอัน หมี่มาเตรียมไว้ผัด
อืม
กับอัน ซื้อของมาเตรียมเฮ็ดน้ำหั้นแหละของสิได้เฮ็ดน้ำไว้
เฮ็ดน้ำหมี่บ่ เมื่อมื้ออื่นสิไปพัดอยู่พุ่นบ่มื้ออื่นน่ะ
ผัดอยู่นี่ล่ะ
เออพัดแล้วใส่กระซ้ำก็เมื่อคือตอนนั้นนะ
แต่กล่อง
โอ้กองโพมโลด
ผัดแล้วใส่กล่องโฟม
หันเด้นะผู้สิมาจัดวันเกิดน้ำแหลงสวดๆมาเลย
โทษอันนี้ อีบุ๋มก็ถามก่อนนะนั่นเนาะเจ้าบ่ได้จัดบ่บ่าวบ่ว่าบ่ได้จัดดอก
อืม
บ่แม่นว่าบ่มีงบจัด
ที่ใช้รถตุก เมืองสีแดง
มีอยู่หั้งบ่อยากจัด บักน้อยพอวันที่25นี่เนาะ
บักคำนี่อืม
เหนือบนเลยบ่
ที่ 25ก็สิบ่ได้จัดดอกเพราะว่ามื้อบุญ
ถึงมือบุญเลย
ก็ยังอึกกระทึกอยู่
อยากบ่เฮ้ยตัวเต้นดองๆอยู่ได้นี่ เออ
ร้อย ร้อยมึงเห็นได้บัดนี้
อืมสำวับ
ร้อยมึงมาจับออกดู เค้กน้องแสงบ่
แม่น เอาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิลาคลิปส่ำนี้แหละพี่น้อง
เอาบ่วง